สวัสดีครับเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ วันนี้ทีมงานขอนำเสนอการแนะนำการใช้งานของ HP ePrint ครับ แอปพลิเคชันที่จะทำให้เพื่อนๆใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ ePrint กันก่อนนะครับ โดย ePrint ครับเป็นบริการฟรีของทาง HP ครับ ซึ่งช่วยให้เพื่อนๆสามารถพิมพ์เอกสารหรือว่ารูปภาพนะครับ จากอุปกรณ์พกพาและอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายไปยังเครื่องพิมพ์ของ HP ที่รองรับ ePrint ครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ notebook แท็บเล็ตหรือว่าอุปกรณ์พกพาอื่นๆครับ พูดง่ายๆว่าเพื่อนๆสามารถสั่งพิมพ์ไร้สายได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องเสียบสายเข้าเครื่องปริ้นให้เสียเวลาอีกต่อไปครับ เพียงแค่เพื่อนๆสามารถส่งอีเมลได้งานหรือรูปในมือของเพื่อนๆ ก็สามารถปริ้นออกมาได้เช่นกันครับ ขั้นแรกให้เราโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนครับ โดยพิมพ์ HP ePrint นะครับ ผ่าน App Store หรือว่า Play Store ก็ได้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อย เมื่อเข้ามาที่แอปครับ ก็จะเป็นการค้นหาเครื่องปรินเตอร์ที่เราได้เชื่อมต่อไว้ครับ โดยใช้เป็นวง Wi-Fi เดียวกันครับ ก็จะค้นหาเจอเนี่ยนะฮะ ก็จะมี 4 เมนูย่อยๆ ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละอันกันเลยครับ อันแรกเป็น Photo นะครับ เราสามารถปริ้นรูปถ่ายหรือว่ารูปภาพของเราได้อย่างสะดวกสบายครับ ให้เข้าไปที่เมนู Photo แล้วก็เลือก Camera Roll นะครับ เลือกรูปที่เราอยากจะปริ้นนะครับ เรายังสามารถแต่งรูปแล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษได้อย่างตามใจชอบครับ ส่วนอันที่2ครับ เราสามารถปริ้นผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ โดยเข้าไปที่เมนูเว็บ หลังจากนั้นก็พิมพ์ URL ที่ต้องการนะครับ แล้วก็สั่งปริ้นได้อย่างง่ายดายครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากปริ้นผ่านอีเมลก็ทำได้เช่นกันครับ โดยเข้าที่เมนูอีเมลนะครับ ทางแอปก็จะลิงก์กับ Account ที่เราได้เชื่อมต่อเอาไว้ครับ และเราก็สามารถสั่งงานปริ้นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสารหรือไฟล์รูปภาพก็ได้หมด อันสุดท้ายนะครับเป็นคลาวด์นะครับ โดยจะเป็นการเชื่อมต่อคลาวด์ของเรานะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ OneDrive ก็ได้นะครับ เราสามารถปริ้นรูปออกมาได้เลยครับ โดยรูปที่ได้ก็จะสวยสดงดงาม ต่อไปก็จะเป็นวิธีการลงทะเบียนให้กับเครื่องปริ้นที่รองรับ ePrint ครับ เพื่อนๆต้องการสั่งพิมพ์งานผ่านอินเทอร์เน็ตโดยการส่งอีเมลนะฮะ โดยเข้าไปที่ www.hp.com/go แล้วก็ /eprintcenter หลังจากนั้นก็กด sign in นะฮะ ให้เรา create account ขึ้นมาใหม่ครับ โดยเพื่อนๆก็ใส่อีเมลของตัวเองลงไปครับ พร้อมตั้ง first name last name แล้วก็ password ตามใจชอบนะฮะ แล้วก็ create account ขึ้นมา พอมาหน้านี้ก็กดไปที่ Device ครับ ให้เรา add device นะครับ นั่นก็คือเป็นการสร้างอีเมลให้กับเครื่องปรินเตอร์ของเรานั่นเองครับ ให้เราพิมพ์โค้ดของปรินเตอร์นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าโค้ดของเครื่องปรินเตอร์เราครับ จะดูได้จากไหนนะครับ ให้เพื่อนๆตรงไปที่เครื่องปริ้นของเรา กดไปที่ Setting นะฮะที่หน้าจอนะครับ ต่อจากนั้นก็กด Tool หรือว่าเครื่องมือ แล้วก็จะมีเมนู Printer Status Report นะครับ แล้วก็ Print Quality Report โดยเมื่อเรากดแล้วครับ printer ของเราก็จะทำการ print เอกสารออกมานะครับ โดยในแผ่นนั้นครับ ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของเครื่องปรินเตอร์เรา โดยเราสามารถดูโค้ดปรินเตอร์ได้จากแผ่นนี้ได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ตั้ง Account ให้กับเครื่องปริ้นของเราครับ โดยจะต้องเป็น @hpeprint.com ย้ำเลยนะครับว่าต้องเป็น @hpeprint.com ครับ หลังจากนั้นระบบก็ขึ้นให้ดูว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นเราก็เข้า Gmail หรือว่า Hotmail อะไรก็แล้วแต่ครับ เราก็พิมพ์ชื่อผู้รับเป็น Account ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ครับ แล้วเราก็สามารถเลือกไฟล์ได้ตามใจชอบแล้วก็ส่งได้เลย โดยเมื่อเครื่องปริ้นรับคำสั่งมาแล้วครับ ก็จะทำการปริ้นงานที่เราส่งมาได้อย่างรวดเร็วทันใจครับ และนี่ก็คือความพิเศษทั้งหมดของแอปพลิเคชัน HP ePrint ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับ มีทีมงานตอบอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe นะครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอของวิดีโอนี้เลยได้เช่นกัน สวัสดีครับ